หนุ่มศรรามเปิดแชทติ๊กทักหาอยากเจอลูกตอบกลับแบบนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามและให้ความสนใจนะครับหลังจากที่หนุ่มศรรามโพสต์ใบหย่ากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับที่ทั้งคู่ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับโดยมีข้อตกลงว่าลูกสาวน้องวีจิต้องอยู่ในความดูแลของคุณหนุ่มศรรามเท่านั้นนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุของการเลิกกันครั้งนี้นะครับและทางด้านติ๊กก็ขอทำงานใช้หนี้นะครับและปลดหนี้นะครับและขอโอกาสได้เจอลูกตามที่ข่าวนำเสนอไปแล้วนั้น หลังจากที่ติ๊กได้ให้สัมภาษณ์สื่อหลายๆสื่อนะครับหลังจากนั้นก็พยายามขอโอกาสกลับตัวกลับใจเป็นคนดีและชดใช้หนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับติ๊กก็ได้ไลฟ์สดนะครับฝากถึงหนุ่มศรรามนะครับที่ทำร้ายความรู้สึกคนเป็นแม่นะครับในช่วงเช้าวันที่ 16 กันยายนนะครับ ทางด้านติ๊กนะครับอดีตภรรยาก็ได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพูดถึงประเด็นข้างต้นนะครับพร้อมทั้งบอกหนุ่มศรรามว่าเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่ติ๊กจะได้เจอลูกใช้หนี้เสร็จมีที่อยู่โอเคจิตใจสภาพโอเคมีเงินเลี้ยงลูกโอ้โห อีกนานเลยบางทีก็มีข้อเสนอที่ยากมากแต่หนูก็จะทำให้ได้ ล่าสุดนะครับโพสต์สตอรี่พบว่านะครับแชทที่ติ๊กทักมาหาระบุว่าหนูอยากจะเจอลูกศรรามตอบว่านะครับติดต่อพี่ออฟนะครับพี่ทำงานขอบพระคุณครับผมติ๊กได้คำตอบแล้วนะครับหนูขอเบอร์พี่ออฟได้ไหมคะ หนุ่มศรรามก็ได้ส่งเบอร์ติดต่อให้ทันทีนะครับซึ่งได้โพสต์ไว้ใน IG Story นะครับและได้ตั้งเป็นอัลบั้มของ IG Story ไว้ด้วยนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวและอัปเดตล่าสุดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน